อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เช้าวันที่ 3 กรกฎาคม 66 ค่ะ ให้ข้าวไก่นำกันจ้าพี่น้อง 3 กรกฎาคม 66 อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน หลายว่าซั่น อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน หลายว่าซั่น มีซุมหนึ่งบ่อยากเข้ามาเด้อค่ะ ออกนอกดินแดนไปค่ะ ปูน สี่โต ห้าโต มีไก่ประมาณ 50 นะคะ บ่นับที่กำลังฟักเนาะค่ะ ประมาณค่ะ ประมาณ 50 ตัว เถียงนาน้อยก็เป็นฝาแอ้มกระสอบอาหารแมวเด้อค่ะ แอ้มเอา มันก็หลบฝนหลบแดดได้อยู่เด้อจ้า โปเต้ เดี๋ยวแม่เอาให้ รอแป๊บหนึ่ง โปเต้ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้เด้อลูกเด้อ ถ่าจักคราวเด้อบักหล่าเด้อ มานี่ ลูกชายสุดที่รักอีกผู้หนึ่งค่ะ ขอแนะนำค่ะ โปเต้ <laughs> โปเต้ ทำหมันแล้ว ขี้ดื้อ <laughs> โปเต้ <laughs> ทำหมันแล้วขี้ดื้อมาก เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ ใจเย็น แม่ถ่ายคลิปไก่ก่อน โอ้ย ลูกกู โอ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> ไก่น้อย ไก่น้อยถืกไก่ใหญ่จิกจ้า <laughs> ขอโทษเด้อค่ะ ที่มีคำบ่สุภาพ <laughs> คุณจ้า ถืกไก่ใหญ่จิกปิ้นเลยค่ะเมื่อกี้ นั่น กิน กิน อะไรกัน ขอมือก่อน ขอมือเร็ว โชว์ FC เร็ว นั่น ขอมือทำดีๆ ขอมือไหม ขอมือ มือ ขอมือ งาน คันอยากกินนี่สวัสดีได้เด้อนี่ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว เบิ่ง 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 อะดื้อ อะดื้อ แม่ถ่ายไก่กัน มีช่วงหนึ่ง แบบที่แรกๆ นั่นเนาะจ้า เพราะมันกำลังสิใหญ่ เพื่อนบ้านเพิ่นอยู่ไกล เพิ่นว่าไก่แตกฮังกลางคืนว่าซั่นจ้า หายไปเป็น 10 โตเลยค่ะ เสียดายค่ะ พู้นเพื่อนบ้านเพิ่นอยู่เนาะค่ะ พ่อกับแม่บ่ได้อยู่ เอาองุ่น ทำไมแผลไม่หาย ลูกสะใภ้ค่ะ แผลอยู่หัวบ่เซา เดี๋ยวต้องฉีดยาม่วงให้ ค่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปให้ข้าวไก่นี่ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งเพลินๆ นะจ๊ะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยเล่นกันได้นะคะ ให้ข้าวไก่ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ดูเพลินๆ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ